มา จัดต่อ อ่ะกางเขนไปสวย มาดิ มาดิวายมาพลังวาย เย็ดแค่พลังวายมาดิ เย็ดแค่มาดิเย็ดแค่ มาดิเย็ดแค่ อุ้ย มาดิยังไหล ยังไหลยังไหลเย็ดแค่ คูณสี่สิบก็ไปแล้วมาดิโอ้โหยดอกนี้ยังไง มา สวย มาดิเย็ดแค่ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะยี่สิบสี่ตัวแล้วไอ้เชี่ย โอ้โหย
Everybody get your fucking hands up.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับผมนะในช่อง พี เอ นะฮะวันนี้ก็มาพบกับผมนะอ่าในเกม Secret of Cleopatra Infinity Real นั่นเองนะฮะ ความลับ คลีโอพัตรานะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเจ้าแม่จะมีความลับอะไรนะวันนี้ก็ทุนมา ห้าพัน นะฮะเพื่อนๆนะ เออทุนมา ห้าพัน บาทนะเพื่อนๆนะฮะ มา จัดไป ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว หมุนธรรมดาเอาก่อนแล้วกันนะเช็คเช็คเช็คดูหน้าลายแป๊บหนึ่ง มา โอ้โห อุ๊ยยัดแค่โอ้โห มาดิ ไป คิว ยาวโอ้โหนึกว่าจะยาวนึกว่าจะยาวซะอีกนะ เออมาอุ๊ยเอ้า เจ้าแม่ยังไงเย็ดแค่เจ้าแม่คุณสี่เย็ดแค่มาวายมาจังหวะนี้เย็ดแค่มาเจ้าแม่มาสวย อืม โอ้โห เรามาเมกะพันแปดไอ้เหี้ย เอาเรื่องว่ะ เออ มา <coughs> โอ้ยเสียงเป็นไรวะ มาเพื่อน อือหือ เดี๋ยวรอดูก่อนนะเพื่อนนะ ผมก็อยากซื้อเหมือนกันนะฮะเออแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อตอนไหนนะเออว่าจะซื้อตอน จบ ออโต้นี้แล้วกันนะดีไหมเพื่อน เพื่อนมันดีไหม อืมมา เบ็ดร้อย ไม่มีให้ซื้อวะ ออโต้สามสิบไปก่อนก็ได้ปะ ชิวๆนะเผื่อมันจะใจดีเข้าให้เราเองนะเพื่อนนะเออ มามา มามามาสวยมาสวยมาสวย มาดิ มาดิ เย็ดเค มาดิ เย็ดเคดอกนี้โอ้โห เท่าไหร่ ไอ้เหี้ยแม่งคูณแปดเองนะ เออ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะเพื่อนนะ ไอ้เหี้ยสี่พันอะดอกเนี้ย ไอ้เหี้ย เอาเรื่องว่ะ เออ มา ขอต่อหน่อยแล้วกันนะเออ ดูดิว่ามันจะมีแตกอีกหรอ เนื่องจากว่ามันแตกมาเยอะแล้วนะเพื่อนนะ เออ มา มา อือโอเค สามเจ็ดแต่ว่า จัดมา บึ้มบ่ะ มาดิ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เออ จะดำหรือเขียวนั่นเพื่อนนะ เออ จะดำหรือเขียวแค่นั้นเอง นะฮะ สวย มาดิ อืม เบ็ดแพงก็มันก็ใจแบบจะตุ๊บตับตุ๊บตับหน่อยนะเพื่อนนะตุ๊บตับตุ๊บตับนิดนึงนะ เออ มา ไป จัดหน่อยแล้วกันนะ ไป เฮ้ย มา ไปบวกสามนี่แหละ ไม่กล้านะ ใจไม่กล้าพอ เดี๋ยวมันจะ ตกดำเท่านะ ถ้าตกดำคือผมเสร็จเลยนะ สามพันฟาบาทนี่คือหายไปฟรีๆแล้ว แล้วก็กำขี้ดีกว่ากำสดแล้วกันนะ บวกสามก็ยังดีนะ ไป จัดไป อุ้ยเย็ดเคดอกแพง ตัวแพงดอกนี้ ว่ายังไง ว่ายังไงเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ว่ายังไงเพื่อน มาดิ อือหือ คูณสิบสามเพื่อน เอาเรื่อง สามพันแปดไอ้เหี้ยดอกนี้ คืนทุนเลยนะเพื่อนนะ คืนทุนเลยนะฮะ เจอไม้เมื่อกี้เข้าไปคืนทุนเลยนะฮะ มา อือหือ ซื้อไปสามพันกว่าบาทนะเพื่อนนะ มา โอ้โห มา จะได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า นะฮะ อือไป มา จัดต่อ อ่ะกางเขนไป สวย มาดิ มาดิ วายมา พลังวาย เย็ดแค่พลังวายมาดิ เย็ดแค่มาดิ เย็ดแค่ มาดิ เย็ดแค่ อุ้ย มาดิ ยังไหล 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 เย็ดแค่ คูณสี่สิบก็ไปแล้ว มาดิ โอ้โหยดอกนี้ยังไง มา สวย มาดิเย็ดแค่ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะยี่สิบสี่ตัวแล้วไอ้เชี่ย โอ้โหย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เชี่ยจบที่คูณห้าสิบสองแล้วเพื่อนนะ โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหพอเลย จบฟรีเกมนี้แยกย้ายเลยนะเพื่อนนะ เออ ไอ้เชี่ยแต่โคตรสุดโคตรเองโคตรปังโคตรอันตรายหมื่นแปดอะเพื่อน bet ห้าสิบแตกหมื่น เออ โอ้โหใจหายใจคว่ำหมดนะเพื่อนนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ
No label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.